คุณบอยครับ
2,
คุณปอนครับ
3,
คุณศักดิ์ครับ
4,
คุณปุ๋ยครับ
5, 6.
นักแข่งกลุ่มต่อไปนะครับ EP กลุ่ม2นะครับทรานสปอนเดอร์อยู่ข้างล่างนะครับเอาไปใส่รถได้เลยนะครับ
เวรกรรมเลยกูถามแล้วมันก่อนไหม
แบตรถแบตรถ สวิตช์สวิตช์พี่
Currently, 1 minutes into this race with 7 minutes remaining, and the running order is 2, 3.
เกไปดูเลยพี่เก ไม่เลี้ยวครับไม่เลี้ยว
นักแข่งกลุ่มต่อไปนะครับเตรียมรถให้พร้อมเลยนะครับ
โอเคครับ
EP 18กลุ่มที่2นะครับ
ขอบคุณครับ
มีคุณโกคุณโจ้คุณจรคุณโลดคุณเล็กคุณออฟ แล้วคุณเล็กสงขลานะครับ ทรานสปอนเดอร์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ผ่านไป2นาทีนะครับตอนนี้ผู้นำเป็นคุณบอยนะครับ อันดับ2คุณปอนนะครับอันดับ3คุณปุ๋ย อันดับ4คุณศักดิ์นะครับ
Currently, 2 minutes into this race with 6 minutes remaining, and the running order is 2, 3, 6, 5.
คุณบอยทำ best lap นะครับ 33.59 นะครับ คุณปอน 3.435 นะฮะ คุณศักดิ์ 35.67 นะครับ best lap นะฮะ คุณบอยทำ best lap ลงไปอีกแล้วนะครับเหลือ 33.0 นะฮะ
สูงได้ใจพี่ตุ้ยต้องวันนั้นแหละ
ไประเบิดครับยางใน
แล้วตายแล้ว
Currently, 3 minutes into this race with 5 minutes remaining, and the running order is 2,
ไม่เป็นไรครับ
3, 5, 6.
เอาแบบนี้เลยขาโหด
ก่อนมาเลยวิ่งตามล้อ
รถมันแรงยางสู้เลย
ผ่านไป3 นาที 40 วินะครับ ผู้นำยังเป็นคุณบอยนะครับ อันดับ2คุณปอนนะครับ อันดับ3คุณศักดิ์นะครับ อันดับ4คุณตุ๋ย
ดูมียาเปลี่ยนไหม
Currently, 4 minutes into this race, with 4 minutes remaining, and the running order is 2, 3, 5, 6, halfway into heat number 3.
ไปเรื่อย
โหลดไม่ได้ว่ะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เออไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันไปเอา แบบนี้ใช่ไหมที่ไปเรื่อย
ถูกปล่อยให้เข็มไม้ขึ้นไปเรื่อย
คุณบอยทำ best lap ลงมาแล้วนะครับเป็น 31.04 นะครับ คุณปอน 34.35 นะฮะ
ๆถึงนี้
คุณศักดิ์ 35.23 นะครับ พี่ตุ๋ย best lap 41.57 นะครับ
หลุดอีกแล้วครับหลุดแล้ว อะไรวะ ขาดหาย
Currently, 5 minutes into this race, with 3 minutes remaining, and the running order is 2, 3, 5, 6.
เจ๊อะไรนี่เจ๊ ไม่มั้ง ลองรถครับ
ผ่านไป5 นาทีนะครับ เหลืออีก3 นาทีสุดท้ายนะครับ
เงียบเลยพี่ เงียบเลย
ผู้นำเป็นคุณบอยนิวอาร์ซีนะครับ
รอมุ่นดี
อันดับ2คุณปอนนะครับคุณบอยวิ่งไป9 รอบนะครับ คุณปอน7 รอบนะครับ คุณตุ๋ย6 รอบนะครับ คุณศักดิ์5 รอบ
รถไฟฟ้าไม่ต้องเติมน้ำมัน
ไม่เห็นปั๊มมันน่า
Currently,
ของกินเยอะ
6 minutes into this race, with 2 minutes remaining, and the running order is 2, 3, 6, 5.
แข่งเสือเข้าห้องน้ำ
ผ่านไป6 นาทีนะครับ รุ่นต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะครับ EP 18 กลุ่มที่2นะครับ
สวย
ใส่ทรานสปอนเดอร์เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ช่วยได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวช่วยไปก่อน
มัน
นี่ก็สวย
เออต้องให้พ้น
เจ้า ชมหน่อยเลยฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไอ้ อย่างช่วยอย่างช่วยอย่างช่วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ มันมีสองคอที่จะมันไว้ก่อน
เขาแข่ง buggy นะเว้ยไม่ได้ยิมนาสติกกีฬา เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยครับ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ
เก็บเลยเก็บเลย
คุณปอนรถเสียนะครับ คุณตุ๋ยวิ่งดีๆอาจจะขึ้นเป็นที่ 2นะครับ
Currently, 7 minutes into this race, with 1
น่าแน่นอนนะ
เฮ้ยกรรมการเชียร์ออกนอกหน้าเลยเว้ย
minute remaining, and the running order is 2,
มันธรรมดาแหม
3, 6, 5, 4.
1 นาทีสุดท้ายนะครับ
ดูโดดซะก่อน
คุณตุ๋ยน่าจะขึ้นเป็นที่2ได้นะครับ
ไปขึ้นที่ร่องได้เอาไว้ชัวร์ เอาไว้ร้อย
ล้อหลุดไปที่สองเองเหรอ
โอ้ระดับไหน
โอ้ยทีคิวนะ3ที่แล้วทีคิวนะเมื่อวานน่ะ
เมื่อวานทีคิวนุ้
เซ็งเลย
เอ
ย
อ
โอกาสแบบนั้นไม่มีอีกแล้ว
ตอนนี้พี่ตุ๋ยกำลังกังวลนะครับถ้วยไม่รู้จะเอากลับยังไงนะฮะ เมื่อวานก็เยอะนะฮะที่ตัง
เดี๋ยวจ้างรถให้คันด้วยทุกถ้วยกลับ
พี่ตุ๋ยกับพี่โจ้ยะลานะครับ เมื่อวานก็เกือบจะ10ใบนะครับ เหมาไป
เอา16ถ้วยโอ้
ช่วยช่วย
โห17ไม่ร้อยว่ะ16ร้อยว่า
บอกเลยว่า
มีใช่16
เหรอพวกกูทราบไปเปลี่ยน17ตาม
2 minutes.
17 โลน
คุณบอยฟินิ
อ๋อ
17
ชนะครับ
เหรอ
ตัด17ตัดนะเดี๋ยว
อืม
ลงเลยนะมี16ลงเลย16เลย
โอ้ ได้เดี๋ยวไปหาใส่เดี๋ยวลง17ก่อนไม่ทันแล้วเปลี่ยนเดี๋ยวอีลงนะแล้วรอบหน้าค่อยเปลี่ยน
ไม่ต้องปรับมือที่มันได้เข้าจังหวะเอง
เปี้ยเลยใช่ไหม
ฟินิชทุกคันนะ
Race over.
ครับ
The finishing order was 2, 6, 3.